สวัสดีปีใหม่ค่ะ สองพันยี่สิบสอง นะคะ วันแรกของปีนี้นะคะ Food Truck Battle Season ที่ สอง นะคะ มีเฉลยผู้เข้าร่วมรายการมาเป็นของขวัญรับปีใหม่ให้กับแฟนๆทุกคนนะคะ และผู้เข้าร่วมรายการคนแรกของเรานั่นก็คือมาร์ค ต้วนนะคะแรปเปอร์คนเก่งของอากาเซ่นะคะ ที่เพิ่งจะปล่อยผลงานโซโล่ชิ้นแรกอย่าง Last Breath ไปนั่นเองนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วเรามาเป็นสักขีพยานกับฝีมือการทำอาหารของแรปเปอร์คนนี้ ได้ใน Food Truck Battle Season ที่ สอง เร็วๆนี้ค่ะ เรียกได้ว่าอากาเซ่ค่ะ ต่างก็ตั้งตารอหนุ่มมาร์กนะคะ ที่จะมาโชว์ฝีมือในการทำอาหารในครั้งนี้ค่ะ ก็มารอติดตามชมกันนะคะ และในวันนี้ค่ะมาร์ค ต้วนก็มาอัพ ไอ จี Story ด้วยนะคะ โดยบอกว่าเป็นเช้าวันปีใหม่ที่ดีมากๆ ไปดูทางฝั่งของ JAYB ค่ะ เพลง By the Way featuring Jay Park นะคะ ติดอยู่ใน TofumPop Top ยี่สิบ Song of สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ซิงเกิลเปิดตัว อี พี อัลบั้ม Debut SOMO FUME นะคะ ของ JAYB Leader แห่ง ก็อด เซเว่น นะคะ ซึ่งมี Jay Park นะคะ บอสใหญ่แห่ง Higher Music นะคะ สังกัดใหม่ของศิลปินมา featuring ด้วยนะคะ By the Way ค่ะ ขึ้นชาร์ต iTunes Top Song ได้ถึง ยี่สิบ ประเทศนะคะ ในขณะที่ อี พี SOMO FUME นะคะ ทะยานขึ้นอันดับที่ หนึ่ง บนชาร์ต iTunes Top Album ได้ถึง สามสิบหก ประเทศทั่วโลกณวันที่วางจำหน่ายค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ Youngjae กับ Vibin นะคะ ติด Top ยี่สิบ Song of the Year สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะคะ ใน TofumPop ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ โซโล่เดบิวต์ของสมาชิกเสียงทรงพลังแห่ง ก็อด เซเว่น นะคะ เพลง Vibin ค่ะ เป็นอันดับที่ หนึ่ง บน iTunes Top Song ใน ยี่สิบสี่ ภูมิภาคทั่วโลกนะคะ และมีมินิอัลบั้ม Colour from ARS นะคะ ยังสามารถขึ้นสู่อันดับที่ หนึ่ง ของ iTunes Album Chart ได้ใน ยี่สิบหก ประเทศได้อีกด้วยนะคะ และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ Youngjae ไม่เพียงแต่มีผลงานเพลงอันโดดเด่นเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีซิทคอมอารมณ์ดี So Not Worth It ทาง Netflix ซึ่งได้รับกระแสตอบรับที่ดีเป็นอย่างมากนะคะ ก็เรียกได้ว่าอนาคตสดใสทั้งในบทบาทนักร้องและก็นักแสดงกันเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ที่ฉันต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทางโตฟูมป๊อปเรดิโอด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ อย่าลืมแวะเข้ามาพูดคุยด้านล่างคลิปวิดีโอนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ